สบายดีทุกคนเนอะมันนี่ก็มาอยู่ด้กับซ่องสายเดียวอีกแล้วทุกคนนะมันได้ลงคลิปมาสามซีมืดทุกคนต้องขอโทษขอไปน้ำหลายๆแล้วทุกคนเนอะอ่ามันนี่กะสิมาลงคลิปให้เบิร์นแล้วทุกคนลนะซึ่งตอนนี้มันละ,อ,ะอุ้ยตอนนี้เวลาเที่ยงคืนทุกคนมันมีอ่าของไม้ขวบมาแลนะ้วค่อยเป็นห่านค่าแห่งความมืดนะทุกคนนะอ่าซึ่งเชเดียวกันยังไม่ได้โหลดนะทุกคนลนะมันบอกว่าลดสูงสุดได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนเนาะ นี่เป็นสุดสายธรรมะเอาคนเนาะสุดไอ้สุดสี้เลืองๆเอาคนเนาะอ่ามาพ้อมกับสุดจีนอตเอาคนเนาะซึ่งถามให้เบิง่งกรตุนเรื่องนี้กันนะสิผู้ทีเขาคนเนาะเดี๋ย้าบนที้เขาจะมาซุ่มว่าเขาจะได้ส่วน,นรถท่อได้เอาคนเนาะ <c oughs> อ๋อเจ้าหนี้ก็เจ็บคอเนึน่งเอาคนเนาะติดโควิดกับผู้อ่านี่เนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งเนาะนี่ ผายได้ส่วนลดเท่าไหร่กับเขาเมนบอกกันแน่แล้วคนเนาะมาเบิร์กหมดเดี้ยวสิได้เท่าไหร่น้องคนเนาะโอเคไปกันเลย <c oughs> อุ้ยรุนว่ะอ่ามาเบิร์กหมดเดี้ยวสิได้เท่าไหร่น้องคนเนาะหยุดโอ้โอเคอยู่งน้องคนเนาะเจ็ดสิบสี่น้นนะอ,องคนเนาะอ่าเขาไปเบิ่งว่ามันจะมีองนะอี้ยงน้องคนเนาะฮือตื่นเต้นหาเวลาเสียเง,งนินอีกแล้วเนาะอ่าสุด ใช้ตำหเราคนเราสามร้อยกล้วยเองเนาะคนเนาะอ๋อแต่ว่าเราต้องซื้อครบหาร้อยกล้วมันจังสิ่หายซื้อเกินรวมเบิดกี่สิประมาณแปดเก้าร้อยเนาะคนเนาะอ๋อไม่หันข้าก็สิมีประมาณนี้เนาะคนเนาะกลายเป็นคลองเก้าเทั้งนั้นเนาะคนเนาะมีของใหม่อยู่ก็แค่เป็นบัตรกดนี่สองบัตรนี่เนาะคนเนาะบัตรนี่กับบัตรกับบัตรนี่เนาะคนเนาะแล้วก็เป็นสู้เนาะคนเราจุด ไซต์มะแล้วเป็นชุดหัวหลดนเมียคนเนาะโอ้โหหัวเหลี่ยมมาเชียวถามว่าเทศบอเสียเดียวบอกว่ามันบั่ค่อยเท่หรอกคนเนาะแต่ว่ามันชิเป็นของแล้วเนาะคนเนาะนี่มันทีเป็นของแล้วจริเนาะมันเบิร์ตกิจกรรมเลยมันก็สีเป็นของแล้วนเนาะคนเนาะพราะว่าได้ยินจีเอ็มคนวาน่าเนาะต <c oughs> ิดตามพรม้อมนี่เป็นเซตของไซาตามะเป็นชุดเท่ของมันเลยเน,น,นาะคนเนาะจริงเวลามันไปเส่็มันก็ทีใส่ชุดนี้ไปคนเนาะอ่า ของมันต้องมีเปล่าไช่วงนี้ก็จะจนแน่ก็เนาะอ๋อมันบอกว่าสลับซิเพ็ดนะเขาเนาะสุดจีนอตกะเทศเือกันเนาะเราสุดจีนอตไม่สิเพ็ดทั้งเก่งแต่ว่าแต่เดียวเดี๋ยวสิสลับให้เบิ่งเขาเนาะอืมอ่านี่เนาะเขาเนาะอันนี้เป็นสุดจีนอตเนาะเขาเนาะเอาที่ว่าสลับไปแล้ววะ ของวันที่เก่าอยู่แล้วกนะ็เนาะฮะบริเปลี่ยนอีกย่างหลายเนะาะนี่ฉุดเองมี่เก่าของไม่ถื่ของเก่าเนาะแต่ว่ามีมีที่น็อตมีเนาะเนาะถิ่นเขามาใหม่เนาะเลกาสุดใช้ต้นแบบอีกสองสุดเนะาะใครอยากได้กับมาซุ่มเอาเนาะก็เนาะว่าซิได้ส่วนลรถธรรมดาเนาะฮะอย่าลืมตนะ้องใครอยากได้กับมาซุม่มกันเอาในยลายเนาะก็เนาะสำหรับสายเดียวนี่ฮูออ้ยอมแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวพังเว่าวาซิเติมหรือบ่เติมเนาะก็เนาะอ๋อ แล้วก็แค้นใส่เดียวเนาะสำหรับคนที่บอกว่าอยากเข่าแค้นเนาะคนเนาะตอนนี้กะโมลูกว่า,างเท่าไหร่ปะ่ะเดี๋ยวเบิรงแหงคนเนาะแบบเด้อไอเดี๋ยวสิเดียวเบิรงแหงเนาะนะมันว่างจากคนเนาะแต่ละภารที่อยากเข่ามาเป็นครอบครัวเดียวกันก็ใส่เดียวกับมาได้เนาะคนเนาะอ่าเอา้าเต็มยู่เนาะคนเนาะอ๋อเต็มยู่เนาะคนเนาะอ่าขอโทษหลายๆทุกคนเด้อนะเดี๋ยวถ้าคนที่ตามกับมาหลายๆใส่เดียวสิสางแค้นใหม่เนาะคนเนาะสางแค้นใหม่แล้วกะ หอยเจ็ uhm. ๊ยบคอเดี๋ยวสซ่าแงนหม่เลยสิเปิดหลับเนาะเนาะเปิดหลับคนเข่าเนาะเดี๋ยวสิเทีเข่าเนาะสิเอาแต่ค่นหดหดเข้ามาเนาะเอามาถาแบกเนาะเนาะอ่าสแล้วไม่อยากเข่ากับติดตามไม่เนาะเนาะประมาณคลิปไหนคลิปคือเดี <c oughs? <c oughs> ๋ยวสิลงให้อีกเนาะเนาะอ่าคลิปน <c oughs> <c oughs> ี้กับซีมีประมาณนี้เนาะเนาะจังได้ก็ถากคนไล่คนแซ่์ให้ไน้เด้อทุกคนเด้อที่ผมได้ลงคลิปผมต้องขอโทษหลายๆเนาะนักกาขอบใจสำหรับ คนที่ขับมาเบิ้งเนาะ,ะ,ะโอ้โหสิเบ้าอีกอย่างละเอาไว้พ่อ,อกันใหม่คลิปหน้าเนาะเนาะ,ะ,ะบ๊ายบาย